มกราคมยังมีคิวว่างไหมครับขอเต็มวง3 วันติดกันว่างครับพี่คุณพี่พีเค มาดสี พี่จะทำอะไร3 วันติด มาจำได้ไหม เอาไหม มา คุณพี่พีเค6 มกรา69บอกว่า3 วันติด แก้บนใช่ไหมหรือยังไง พูดจริงหรือพูดเล่นผมมีบ้าง3 วันจริงนะ3 วันติดเลย พี่โทรมาตอนนี้เลยเร็วๆด่วนผมจะรับงานเอง โทรมาผมจะรับสายพี่เบอร์อะไร
คนอื่นรับเหรอ
เอาเบอร์มา ผมไปปิดดีลนะสุดจะปิดดีลกลางไลฟ์สดเลยเร็วๆ พี่เร็วๆ แก้บนเหรอทำไมมันเล่น3 วัน 3 คืนแล้วผมจะอยู่ยังไงเล่นเล่นสคริปต์เดิมอย่างนี้เหรอ เล่นเพี้ยนกองเลยบอก30,000ยังไงมดพ้นยันตี
เยอะเลย
อันนี้ปั่นหรือพูดจริง ถ้าพูดจริง ผมจะโทษตอนนี้เลยเร็วๆจะนำมาจำเลย ผมมีคิวว่าง3 วันพอดีนะ ก็คือไงที่เราพูดไงมกราน่ะ
ใช่ ใช่
มีคิวว่าง3 วันพอดีนะพี่
ก็จะว่าบ่ขายบ่ให้คนอื่นขายเนี่ยบอ
บอใครเองนี่ล่ะ
<laughs> คนอื่นก็อยากขายอยู่
เร็ว ใครปิดดิวได้ปิดคนนั้นปิดดิววันนี้ปิดดิวเอง แก้บน <gasps> แรงมาก
แก้บนจริงเหรอ
พี่ อย่าพูดเล่นนะ
เดี๋ยวทำโชว์ใหม่ให้เลยหนึ่ง
อ่ะถ้าเอาได้ถ้าจะเอา3 คิว ทำโชว์แก้บนให้พิเศษ1โชว์ ถ้าเอา3 วันติดนะ
แต่งเพลงใหม่ไหมล่ะเพลงแก้บน
แต่งเพลงให้ฟัง
อีหลีบอเป็นมาตัวเฮาเด้อ จบละ3 วันติดมีแถมโชว์รำถวาย1โชว์
แก้บน
เขาจะโทรหา6 โมงเย็นค่ะโอเค ได้6 โมงเย็นนะครับ
ขอเบอร์
ขอเบอร์ก่อนได้ไหมกลัวติดต่อกลัวหาไม่เจอ
กลับด้วย 6 โมงเย็นถ้าไม่โทรจะได้โทรหาเอง
เอาเบอร์มาให้ก่อนเร็ว
บ่ยอมนะ การตลาดแบบไม่ยอม
เอามาก่อนเบอร์โทรผมจะกดไว้แล้วผมจะเมมไว้ผมจะโทรตามตอน6 โมงเย็น
โทรไปว่าอย่างโทรไปว่าให้โทรกลับด้วยนะเพราะว่าบอกว่าจะโทรกลับแล้วก็ว่าง
ใช่ แล้วก็มาจำด้วยนะ ปวดข้อวะ